พี่เอ๋จะลองเดินโดยที่ไม่เกาะอะไร ให้ดู1 9 2 9นี่คือไม่เกาะอะไรเลยนะคะเนี่ย ก้าวที่3แล้ว อึ๊บก้าวที่3โดยที่ไม่ได้เกาะอะไรเลยนะแต่ว่าให้เดินในราวเดินเพราะว่าเพื่อความมั่นใจของพี่เอ๋นะคะ ก้าวที่4แล้ว
เส้นทางหมื่นลี้
เดิน
ยังเริ่มที่ก้าวแรก
ก้าวที่4แล้วก้าวที่5ก้าวที่5วันนี้วันเกิดกิ๊กให้เป็นของขวัญวันเกิดกิ๊กนะเนี่ย ก้าวที่5แล้ว
แหละ
เร็วๆก้าวที่6แล้ว อึ๊บโอ้โห
โอ้
ก้าวที่7แล้ว โอ้เก่งมากเลยเนี่ยได้7 ก้าวในการฝึก
วันเกิดแม่วันที่ 7
ได้ 3วัน นี่คือของขวัญวันเกิดให้กิ๊ก
วันเกิดแม่วันที่ 7
บ๊ายบาย